ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม พบกันอีกแล้วกับ Memory Box Studio Channel นะครับผมวันนี้มีสาระดีๆมาเช่นเคยนะครับผม นะสำหรับสาระดีๆของเราวันนี้นะครับผมก็คือวิธีตรวจสอบสถานะ นะครับผมม33เรารักกันนะครับสำหรับท่านที่ ยื่นข้อมูลไว้ นะครับผมวันนี้วันที่15นะครับผมมีนาคม เป็นวันตรวจสอบสถานะวันแรกนะครับผมวันนี้ก็เลยจะมีวิธีตรวจสอบสถานะ ของตัวท่านเองนะครับผมมาแนะนำให้พี่ๆ FC นะครับผม เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมส่วนลิงก์ การตรวจสอบเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปเอาไปคลิกลิงก์ตรงนั้นตรวจสอบได้เลยนะครับผม ไม่ต้องรีรอนะครับผมก่อนเข้าไป ตรวจสอบนะครับผมอย่าลืม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมนะขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราใส่เลขที่บัตรประชาชนของเราเข้าไปนะครับ ผมเมื่อใส่แล้วนะให้ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วมาที่ช่อง นามสกุลนะครับผมแล้วก็ใส่ ชื่อนามสกุลของเราไป นะครับเสร็จแล้ว เรามาที่ วันเดือนปีเกิดนะครับผมให้เลือก สถานะวันเดือนปีเกิดที่ตรงกับเลขที่บัตรประชาชนนะครับผม ในบัตรประชาชนเรามี วันเดือนปีเกิดที่ขึ้นต้นด้วยอะไรนะครับผม มีวันมีเดือนมีปี หรือมีเฉพาะเดือนและปีหรือมีเฉพาะปีที่เกิด นะครับ ในบัตรประชาชนของเรามันก็จะมีวัน มีเดือน แล้วก็มีปีที่เกิดนะครับผมคือช่องแรกให้ติ๊กช่องแรก นะครับให้ติ๊กช่องแรกนะ เสร็จแล้วเรามาใส่ปีเกิดเรานะครับผม เกิดปีไหนนะครับผมเราก็เลือกเลยว่า เราเกิดปีไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เดือนเราเกิด เดือนอะไร นะครับเสร็จแล้วก็มาใส่วันนะครับผมเราเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมพอถึงขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะกดตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยจากนั้นเราก็กดตรวจสอบสิทธิ์นะครับปึ้ง เสร็จแล้วจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมรายละเอียดการรับสิทธิ์นะครับผมหมายเลขที่บัตรประชาชนเล่านะครับผมท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันนะครับผมท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับวงเงินนะครับผมผ่านแอปเป๋าตังนะครับผมเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่22 มีนา เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผมและสามารถสะสมได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม นะครับผม นะครั้งแรกนะครับผมเงินจะเข้า 1,000 บาท นะเงินจะเข้า 1,000 บาทนะครับวันที่ 22 มีนานะครับผมจากนั้นวันที่ 29 มีนาจะเข้าอีก 1,000 บาท นะครับผมแล้วจากนั้นวันที่ 5 เมษาอีก 1,000 บาทแล้วก็วันที่ 12 เมษาอีก 1,000 บาทนะครับผมก็คือสรุปก็คือจะเข้า อาทิตย์ละ 1,000 บาท นะครับผมสรุปแล้วจะเข้าอาทิตย์ละ 1,000 บาทเนาะ นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับผมคงเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านที่ กำลังจะตรวจสอบสิทธิ์ม33เรารักกัน นะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ มากๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะ Memory Box Studio Channel นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะพาไป ทำอะไรนะครับผมติดตามกันต่อใน Memory Box Studio Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ